เดี๋ยวเรามา ทำวิธีการสตรีมนมร้อนด้วยเครื่องตัวเล็กเครื่อง manual ตัวนี้นะคะ วิธีการก็คือเดี๋ยวเราเตรียมนมนะคะ นมสดเมจิ แล้วก็เหยือกเย็นจากนมตัวใหม่ แล้วก็วิธีการนะคะ เรากดปุ่มสตรีมฟองนมตัวนี้ปึ๊บสัญลักษณ์ตัวนี้นะคะ แล้วก็รอให้ไฟตัวนี้มันดับ สักประมาณสามสิบวินาทีนะคะ อ่าอ่าโอเคดับแล้วนะคะ ไล่น้ำค้างท่อนิดนึง อ่ะ เราเตรียมนมนะคะ มาประมาณครึ่งเหยือกจุ่มเลยนะคะ ให้แท่งเหล็กอยู่ในน้ำนมนะคะ หมุนวาล์ว steam ไปให้สุดเร็วๆเลยนะคะ โอ้ แล้วก็ลดเหยือกลงนิดหน่อย เริ่มร้อนแล้วก็รีบปิด ปิดเครื่องนะคะ แล้วก็ไล่น้ำออก อันนี้น้ำนมที่เราได้ โอเค อ่ะอันนี้จะมาสตรีมโฟมนมร้อนกันนะคะ ด้วยเครื่องตัว Expobar Office Control นะคะ วิธีการนะคะ อันดับแรกเราก็ไล่ น้ำออกนิดนึงนะคะ น้ำค้างท่อ แล้วก็เตรียมนมสดเย็นนะคะ พร้อมเหยือก pitcher อ่ะ เริ่มเลยค่ะ เหมือนเดิมนะคะ จุ่มให้ตรงปลายแท่ง steam นะคะ อยู่ในน้ำนมหมุนวาล์วให้สุดเร็วๆ สุดแล้วนะคะ เอามือจับก้นเหยือก ลดเหยือกลงนิดนึง ให้ปลายแท่ง steam นะคะ สัมผัสผิวน้ำนม นมจะฟูขึ้นเรื่อยๆนะคะ เราก็ต้องลดเหยือกลงเรื่อยๆ ตัวมือที่จับข้างล่างดูอุณหภูมินะคะ ถ้าเริ่มร้อนเราก็รีบหยุด อ่าร้อนแล้ว จุ่มให้แท่งเหล็กอยู่ในน้ำนมเหมือนเดิม แล้วก็รีบปิดนะคะ อันนี้ฟองที่ได้นะคะ เดี๋ยว ก็ประมาณนี้นะคะ โอเค